สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราสองคนนะกำลังจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับที่เซ็นทรัลนครราชสีมานะครับแล้วก็ได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะไป ที่นู่นแล้วก็ไปฉีดนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนฉีดนะครับ ไป
ไปเลย
ก็จะมีการฉีดอยู่ที่เซ็นทรัลนครราชสีมาบริเวณโคราชฮอลล์นะครับตอนนี้เราก็ทำการ วัดความดันแล้วก็ กรอกประวัติกรอกข้อมูลต่างๆเสร็จนะครับเราจะมารับ
บัตรคิว
บัตรคิว มารับบัตรคิวนะครับเพื่อเข้าไปรอฉีดข้างใน
แล้วโน้ตบุ๊กน่ะไม่เสถียรเลยเด้อเบื่อว่ะจะนั่ง
แล้วอ๋อทำไม
คนเยอะไหมครับวันนี้
มันได้เรื่อยๆอะค่ะ
ผมผมคิดว่าแบบมามาปุ๊บจะต้องมารออะไรเงี้ย
ไม่รอแล้วค่ะเพราะว่ามัน
อันนี้
ไม่ไม่เยอะเหมือนเขากันก่อนแล้วนะคะเข็มแรกนะคะ
อันนี้ฉีดเข็มแรกนะคะ
ไม่รู้ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับนั่งสังเกตอาการอีกประมาณสามสิบนาที นะครับแล้วก็จะได้ กรอกข้อมูลตรงนี้ว่าเราเกิดอาการอย่างไรบ้างมีการแพ้หรือเปล่านะครับ ก็มีการแจกนี้ด้วยเป็น รับเครื่องดื่มฟรีนะครับ เนี่ยเอาบัตรเนี่ยไปรับเครื่องดื่มฟรี นะครับแล้วก็จะไปฉีดอีกเข็มหนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับวันนี้ขั้นตอนค่อนข้างที่จะเร็ว พอสมควรนะครับเข้ามาปุ๊บรับบัตรคิวกรอกข้อมูลเสร็จกรอกประวัตินะครับกรอกประวัติเช็คประวัติแพ้ยาโรคประจำตัวเสร็จปุ๊บก็รับอุปกรณ์แล้วก็มาฉีดเลยแป๊บเดียวเองครับไม่ถึงไม่ถึงสิบนาที โอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการฉีด Sinovac เข็มแรกนะ ก็หลังจากฉีดก็จะต้องมานั่งพักสามสิบนาทีเนาะเพื่อดูอาการว่าเรามีอาการแพ้มีอาการ เวียนหัวปวดหัว อ่อนเพลียอะไรยังไงหรือเปล่านะครับก็เราสองคนก็ไม่มีอะไรเนาะก็มีอาการปวดบริเวณที่ฉีดเฉยๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่จะมาฉีดนะผมว่ามัน มันไม่ได้อันตรายอะไรนะเนาะไม่ได้อันตรายอะไรก็ฝากเอาไว้นะครับก็วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ